ดีมุทธาสุขค ah, ินไอเนมบาลอ้อผิดเดมคินแม่เชงดัสคินฟุตบอล ปัสมาตูนักปุ้งปุ้งปุ้งอาใบเดอาใบต้องข้อต่อไปดัสฟ้าลาดเกฮ์ดปุ้งปุ้งปุ้งมันนี่คือผู้ชายเดมันผิดเป็นเดมัน ว่าส์มักวาส์กตัวสวิสเซ่นไฟ e ฟย์ทักก็ต้องเป็นดีก็ต้องเป็นเดถูกไหมผิดเต็มเต็มดีชวาสเซนล็องเขสเหน ปุงปุงปุงเท็ดเ้นลีนิน,นดีก็ต้องเป็นเดยเมื่อกี้เรา,าตอบถูกถูกต้องฟิกซิ c คอมเอาชวา e i n s c นี่เป็นประเทศเดย,ววย์ s c ต้องเ <c oughs> วียซิสซนเอาเทาลาเซร์ทะลาเซรนี่คือลงจอดรถดีเทาลาเซรก็ต้องเป็นเดียต้องใส่ปุงๆๆวอคเกินหาบินดีชะลูสิ ที่ชูเลยใช้แฟร์ฟเฟร์เหรียญใช้ไอ้น้าวอล์กินนักปุ้งปุ้งปุ้งอุนทลิกเทฟเฟนเวียอุนอินเดีย re. คาเฟ่ทะเลียนักดิมนกันกเดนักเดะผิดนักดิม โฮสดีโฮสพัสเกี่ยวเฟลนิกถูกต้องอันนี้ได้หกสิบอ้อมีได้เยอะเลยข้อหนึ่งดีมุทา่าเชงเดมคินไอสหนิมบอลไอสหนิมบอลแม่ให้ฟุตบอลแก่ลูก เชงเคนเยแมนเดนดาทีดัสกินดาทีเป็นเดมเคน,นโอเคข้อสองเราตอบถูกบอกว่า What's m a c h t ์ u n ูน t ก e r อ are ไปหลังเลิกงานเธอไปทำอะไรนักเป็นดาทีเดอาใบเป็นเดารใบข้อสามเราตอบผิด ดัสฟ้าดัสฟ้าหลาดเกฮเอิร์ตีมันจักรยานเป็นของผู้ชายคนนั้นเอสตวาล์เกฟเวอร์ล oh ินเอ่อเอ่อเอามัวเยเมันเดนข้อสีวัสมัก์ด er ูสว um ิสวิสเซนเฟย์ยาทักกินเธอทำอะไร ในระหว่างวันหยุดเดมสวิสเซนดาทีบเดทากเป็นภูรานดีทากินดาทีบเดทากข้อห้าเราตอบถูกข้อห้าดีสวัสเซนล็อก สต็ปเดนเทเซลินินกระโป๋งสีดำตั้งอยู่ข้างๆกระเป๋าหรือเปล่ากระเป๋าเรือันเนี้เอ็ดอวอลส a เตเฮนเ่แนเดนาทีกูพัซเซนเฟกเฟลินเลินอันนี้ชอคนลหรอ เขามาจากสวิตอันนี้เราตอบถูกเอาเป็นดาทีบดีสวายเป็นเตียวชสวายข้อเจ็ดเวียซิสินเอาเตียเทลาเชพวกเรานั่งอยู่ในงจอดรถ ทิศจรินคือโวตีทาลาเซอเดททลาเซไซไอนวบอกเคนหาเบนตีชูเลเฟรียนอาทิตย์หน้าเด็กนักเรียนจะหย,ยุดไซเป็นดาทีดีบอกเคนอันนี้เราตอบผิด นาคเดมอุนทลิกเทเฟนเวียอุนอินคาเฟ่ทลียหลังจากเรียนจบอไม่ใช่หลังจากดูข่าวจบหลังจากเรียนจบคุณทลิกเราไปเจอกันที่ร้านกาแฟนาดาทีเดอุนทลิก ดาทีบเดมุนทลิกข้อสิบเราตอบถูกตีโฮเซอร์พัทฟาวนิกผู้หญิงคนนี้ใส่กางเกงไม่ได้เอสวร์พัทเซินเยมันเดนเป็นดาทีเราตอบได้60%ก็ถือว่าไม่โอเคขอบคุณค่ะ